สวัสดีครับแฟนๆช่องกระแสต่างประเทศกับพี่เจกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมครับเอามาถึงช่วงของกระแส Special1 ประจำค่ำคืนวันอังคารนะครับพี่เจเลือกเกมเวลา 01:45 นะครับฟุตบอลคาราบาวครับรอบ2ซันเดอร์แลนด์ครับทีมจากพรีเมียร์ลีกจะเปิดบ้านเจอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ทีมจากลีกวันนะครับซันเดอร์แลนด์เนี่ยเกมล่าสุดในลีกบุกไปแพ้เบอร์ลี่มา 0-2 ครับเรจิสเลอบริสน่าจะปรับผู้เล่นสำรองมาลงเล่นรายการนี้นะครับแน่นอนเอนโซเลอฟีวิลสันอิลซีดอร์แพทริกโรเบิร์ตมาร์คกิลพวกนี้น่าจะได้เล่นในเกมนี้ครับในขณะที่ฮัดเดอร์ฟิลด์ก็เปิดบ้านชนะซิปเน็ตในลีกมา 1-0 นะครับตัวหลักๆก็พวกโจโรคุมเกมรับรูเบนรูสเคนอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็3แนวรุกจะเป็นเบนจามินวิลเลสมาคัสฮันเนตกองหน้าเป็นอัลฟี่เมย์นะครับเจอกันล่าสุดต้องย้อนไป 2 ฤดูกาลก่อนในเดอะแชมเปี้ยนชิพปรากฏว่าฮัดเดอร์ฟิลด์เอาชนะไปกลับในบ้าน 1-0 เกมเยือน 2-1 คู่นี้ก่อนเกมเขามองซันเดอร์แลนด์เป็นต่อแน่นะครับเพียงแต่ว่าซันเดอร์แลนด์ของเลจิตเลบิสเนี่ยพี่เห็นมองว่ายกระดับขึ้นมาเยอะนะครับใช้เงินเสริมทัพไปกว่า 150 ล้านปอนด์ครับในซัมเมอร์ที่ผ่านมาดูแล้วเนี่ยมายังไงก็เหนือกว่าฮัดเดอร์ฟิลด์แน่ต่อจะส่งสำรองเล่นนะครับกระแสดำเร็จไหลซันเดอร์แลนด์ด้วยครับวัดใจซันเดอร์แลนด์นะครับพี่เจนมองว่าจะแก้ตัวจากเกมในลีกที่แพ้มาครับจะเปิดบ้านเบียดอย่างน้อย 1 ประตูใน 90 นาทีเข้ารอบให้เชียร์ซันเดอร์แลนด์เป็นกระแส Special1 ประจำค่ำคืนวันนี้ครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ